การส่งออกข้อมูล Text file นะครับ ใช้เพื่อใช้กับโปรแกรม Payroll หรือว่าพวกโปรแกรมเงินเดือนนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูเวลาทำงานนะครับ จากนั้นนะครับเลือกแผนกนะครับของ คอมเลือกแผนกของคนที่เราต้องการส่งนะครับผม ต้องการคนเดียวนะครับ ให้มีเครื่องหมายถูกอยู่แค่คนเดียวนะครับ หรือว่าถ้าต้องการทั้งหมดนะครับ กดเลือกทั้งหมดได้เลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับเลือกช่วงวันเวลานะครับ ผมที่เราต้องการส่งข้อมูลนะครับ ไปเข้ากับโปรแกรมเงินเดือนนะครับ เช่นผมเอาจะเอาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะครับ เดือนหกปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดสอบถามนะครับ ข้อมูลจะออกมาในรูปแบบของลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ปุ่มส่งออกข้อมูลนะครับ เลือกเป็นประเภท Text file นะครับ ขอบเขตข้อมูลนะครับ ก็คือ ใช้เป็น รหัสที่เครื่องนะครับ หรือว่ารหัสพนักงานก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งไว้นะครับผม ในที่นี้นะครับ ผมขอใช้เป็นรหัสที่เครื่องแทนรหัสพนักงานนะครับผม ครับผมแล้วก็ใช้วันเวลานะครับ รูปแบบจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าตัวโปรแกรมมีการเคาะวรรคใดๆนะครับ ต้องทำการตั้ง format ให้ตรงกับโปรแกรม Payroll หรือว่าโปรแกรมเงินเดือนของเรานะครับ ซึ่ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทางโปรแกรมเงินเดือนเขาจะเป็นคนเซตให้นะครับ ซึ่ง เรานะครับเป็น user นะครับ เรามีหน้าที่แค่ หลังจากที่เข้ามานะครับ คลิกแค่เป็น Text file นะครับ แล้วก็เลือกที่ Save นะครับ กดส่งออกข้อมูลได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะเลือกไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ กด Save นะครับ ชื่อเอาชื่อ Output Data นะครับ แล้วกดส่งออกข้อมูล นี่ครับ คือตัว Text file ที่ส่งออกเข้ากับโปรแกรมเงินเดือนนะครับผม